ว่าด้วยเรื่องของปลากาแดงเผือก ตอนเราไปเจอน้องอะเราเห็นน้องน่ารักดีก็เลยสอยมาเลยสามตัว แต่พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละ จะมีอยู่สองตัว เหมือนมีเรื่องค้างคา เจอหน้ากันทีไรอะไล่กัดไล่ขับกันตลอด หรือบางทีก็มีการเทียบการวัดขนาดกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าน้องอะเป็นตัวผู้กับตัวผู้หรือตัวผู้กับตัวเมีย เราได้ถามกับทางร้านนะ แต่ว่าร้านบอกน้องยังตัวเล็กอยู่ยังแยกเพศไม่ออก แถมในตู้เราก็มีปลาเยอะนะ เป็นอย่างที่เห็นเลย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้น้องไม่กัดกัน เห็นน้องกัดกันแล้วอะครีบกระโดงด้านบนน่ะแหว่งเป็นรอยขาดเลยค่ะ เห็นกัดดุกัดโหดแบบนี้ ขอบอกก่อนนะคะ ว่าน้องอะไม่ใช่ปลากัดนะ สงสัยจริงๆ เพื่อนๆเคยเลี้ยงปลาชนิดนี้กันไหมคะ น้องเขาชอบกัดกันเพราะหวงถิ่นหรือแอบมีใจ แต่ไม่กล้าบอกกันแน่นะ เพื่อนคนไหนเคยเลี้ยงปลาชนิดนี้แล้วมันกัดกันแบบนี้บ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะ